สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ BMW นะฮะ 525 นะครับ ตัวนี้เป็น 525i E34 ฮะ สำหรับคันนี้มาทำกุญแจเพิ่มนะครับ ของเดิมมีมา 1 ดอกนะฮะ ตัวที่ลูกสีเทานี่นะครับ ลูกค้าต้องการทำสำรองนะครับ สามารถที่จะสตาร์ทได้นะฮะ แต่ไม่มีรีโมทนะครับตัวนี้ ตัวนี้มีชิปด้วยนะครับ มาดูกุญแจที่ทำใหม่นะฮะ ขออนุญาตนะครับ เข้าไปข้างในนะ โอเคครับ สตาร์ทดูครับ ไม่รู้ว่าคาเกียร์อยู่หรือเปล่านะครับ คาเกียร์อยู่ครับ ถึงว่าสตาร์ทไม่ติด โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ดอกสีเทานะครับ เป็นดอกเดิมเดี๋ยวเราลองสีดำดอกทำใหม่นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ BMW รุ่นนี้อยู่นะ สนใจที่จะทำกุญแจเพิ่มนะครับ ก็ใช้เวลาสัก 1 วันนะครับตัวนี้ ในการถอดกล่องนะครับ เพื่อที่ทำการเขียนข้อมูลลงไปในดอกใหม่นะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ